วันนี้ก็เดินมาเจอเต่าหกดำยักษ์ใหญ่แห่งเอเชีย เป็นเต่าสายพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดของเอเชีย เต่าหกดำ ดูลักษณะครับผม ตัวนี้ก็ใหญ่มากๆเลย เทียบกับขนาดมือ โอ้โห ใหญ่มากครับสองตัว มาเจอสองตัววันนี้ ดูฟังเสียงขู่ เสียงเขาจะเหมือนงูเห่า ได้ยินเสียงไหมครับ ฟังเสียงดู เสียงขู่เหมือนงูเห่าเลย ดูตาเขา ลักษณะตัวเขาก็คือ เขาจะมีเกล็ดที่ขา เกล็ดเขาจะอยู่ที่ขา เดี๋ยวให้ดูเกล็ดชัดๆนี่ครับผม เขาจะมีเกล็ด เห็นไหม เกล็ดที่ขาเขา เล็บเขาก็จะใหญ่มากเลยนะอันนี้เล็บ เขาก็จะใหญ่มากเลย เกล็ดเขาก็จะใหญ่มากเลย เป็นเต่าที่แข็งแรงมากครับผม ทำไมถึงเรียกเต่าหก เขาจะเหมือนมีขา ข้างหลังเขานี่ครับผม อันนี้ก็จะเป็นเดือย อันนี้คือเดือยเขาหางเขา อันนี้คือเต่าหกครับผม เขาจะมีเดือยอยู่ข้างหลัง ขาก็จะแข็งแรงมาก อันนี้คือเกล็ด แข็งแรงครับผม ตัวนี้ก็หนักมากเลยครับ หนักมากเลยมีเห็บกัดด้วย หนักมากๆตัวใหญ่ ตัวนี้ก็น่าอายุน่าจะหลายสิบปีครับผม โอ้ดูลักษณะ ดูขนาดของเขา ความใหญ่อลังการ มาเจอสองตัวคู่ ถือว่าเป็นความโชคดี และช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ว่า หลังจากที่ไฟป่าไหม้ไป ก็จะมีหน่อไผ่ขึ้นมา เต่าพวกเนี้ย เขาก็จะมาหากินหน่อไผ่ อ่อนๆเป็นอาหารที่เขาชอบมากครับผม ตรงนี้ก็มีความสูง เดี๋ยวผมให้ดูความสูงแป๊บหนึ่ง วัดจาก GPS แป๊บหนึ่งครับผม เดี๋ยวดู GPS ปึ๊บ ความสูงตรงนี้ก็คือ756 เมตรครับผม วัดจากระดับน้ำทะเล ซึ่งสูงมากพอสมควรครับ เดี๋ยวให้ดูใต้ท้องเต่าอึ๊บ อันนี้ก็จะเป็นส่วนขาหลัง อันนี้ก็จะเป็นท้องเขา ผมจะหงายไม่นานนะครับเนื่องจาก สงสารเขา เดี๋ยวจะให้ดูเกล็ด นี่อันนี้คือเล็บ เป็นเล็บเขา เล็บเต่าซึ่งมีขนาดที่ใหญ่มาก อันนี้คือเกล็ดขา จับดูแล้วแข็งแรง แข็งมากครับ แข็งมาก ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เล็กกว่า ตัวข้างๆ พลิกกลับครับผม อึ๊บ ค่อยๆพลิก ดูกระดองจะเป็นลาย สวยงาม ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนกับ คล้ายๆกลีบใบไม้ คล้ายๆกับใบไม้ที่เป็นริ้วสวยงามครับผม อันนี้คือเต่าหก เป็นเพชรดำแห่งเอเชีย เป็นเต่าที่มีสายพันธุ์ขนาดที่ใหญ่ที่สุดของเอเชียเรา ชอบอยู่ที่ภูเขาสูง และเสียงเขาจะมีเอกลักษณ์ คือจะมีเสียงขู่ที่ดังคล้ายๆงูเห่า ตัวนี้ก็จะใหญ่หน่อย ใหญ่หน่อย ดูหน้าเขาชัดๆ อืบนี่ ดูหน้าชัดๆหน่อย นี่ครับผม ไป เราก็จะเดินทางกันต่อ วันนี้ก็มาเดินป่า ก็ปล่อยให้เขาอยู่กับธรรมชาติของเขา เขาก็จะหากินพวกหน่อไม้ หน่อไม้ไผ่ที่เกิดขึ้นมาใหม่ หลังจากที่ไฟป่าได้หายไป ก็จะเจอเขา วันนี้ผมก็เจอ น่าจะเป็นอันนี้ ตัวที่2ที่3แล้ว วันนี้ที่ผมเดินมา วันก่อนก็เจอตัวใหญ่ ตัวใหญ่มาก อยู่อีกฟากเขาฝั่งนู้น ไปครับผม เดี๋ยวขอถ่ายรูปคู่สักหน่อยกับเต่า ไป